ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ถือเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจ เป็นจุดกำเนิดของประเพณีวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์จึงเป็นหนึ่งในวิชาที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้เข้าใจถึงวิถีชีวิตของมนุษย์ในแต่ละยุคสมัย เข้าใจถึงสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ที่ยังคงสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
สุโขทัยเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำยมน่าน ปกครองด้วยระบอบพ่อปกครองลูก ก่อตั้งจากความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเมืองบางยาง ศรีสัชนาลัย และอาณาจักรขอม เดิมสุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโว้ อาณาจักรขอม ในรัชสมัยของพญาธรรมิกราช กษัตริย์ละโว้ ได้มีพ่อขุนศรีนาวนำถมเป็นผู้ปกครองดูแลกิจการในเมืองสุโขทัย และศรีสัชนาลัย เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคต ขอมสบาดโขนลำโพงเข้ายึดอำนาจ ส่งผลให้พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว ตัดสินพระทัยที่จะยึดดินแดนคืนจากขอม เมื่อพุทธศักราช 1781 สถาปนาเอกราช ให้กรุงสุโขทัยเป็นรัฐอิสระ โดยไม่ขึ้นตรงกับรัฐใด ต่อมาพ่อขุนผาเมือง ยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาว พ่อขุนบางกลางหาวเปลี่ยนพระนามเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปกครองอาณาจักรสุโขทัยตั้งแต่พุทธศักราช 1781
พ่อขุนบานเมือง กษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์พระร่วง มีพ่อขุนรามคำแหงเป็นพระอนุชา พ่อขุนบานเมืองปกครองเมืองต่อจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์จนถึงพุทธศักราช 1822 พระองค์ทรงมีพระสามารถในการทำศึกสงครามเป็นอย่างมาก โดยมีพ่อขุนรามคำแหงเป็นแม่ทัพ ดังที่กล่าวในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า กูไปท่อบ้านท่อเมือง ได้ช้างได้งวง ได้ปัวได้นา ได้เงินได้ทอง กูเอามาเวนแก่พ่อกู พ่อกูตายกูเวนยังพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดังบำเรอแก่พ่อกู พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์พระองค์ที่สาม ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ ศิลปะวัฒนธรรม และวิชาการแขนงต่างๆ รวมไปถึงสร้างเขื่อนสิริพงษ์ และได้ขยายอาณาเขตสุโขทัยให้กว้างขวางมากขึ้น นับเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่ง
พญาเลอไท ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สี่ ปกครองเมืองศรีสัชนาลัย และส่งทูตไปประเทศจีน เมื่อต้นคริสตศักราช 1299 เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนรามคำแหง และเป็นพระราชบิดาของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลือไท ลิไท พระยางั่วนำถุม ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 ขึ้นปกครองชั่วคราวแทนพระยาลิไท เนื่องจากพระยาลิไทเป็นรัชทายาทที่ยังเยาว์วัย พระยาลิไททรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ทรงผนวชในพระพุทธศาสนาเมื่อพุทธศักราช 1905 และยังเคยอาราธนาพระสามิสังฆราชจากลังกาเข้ามาเป็นสังฆราชในกรุงสุโขทัย ระหว่างที่ทรงเป็นพระมหาอุปราชอยู่ ทรงนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วง ซึ่งนับเป็นงานนิพนธ์ที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย
เมื่อมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป และแล้วความเสื่อมของอาณาจักรก็มาถึง มีข้อสันนิษฐานว่าการเสื่อมไปของอาณาจักรสุโขทัยเกิดขึ้นเพราะระบบการเมืองการปกครองของแคว้นต่างๆ ที่เคยอยู่ในอำนาจตั้งตนเป็นอิสระ ส่งผลให้อาณาจักรหมดอำนาจไปในที่สุดค่ะ